โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเบนฟิลิปแกล้งน้องนะครับในวันนี้ผมจะไปหาเอเลียสโดยใช้รถที่สุดซิ่งคันนี้และเราก็จะพาเอเลียสไปที่บ้านคุณยายฮะเพื่ออะไรน่ะเหรอไปเล่นกันไง ฉันว่าหิมะวันนี้ตกหนักมากเลยนะไม่รู้ว่าเอเลียสเขาจะหนาวจนไข่สั่นไปหรือยัง เอเลียสได้ทำอะไรของนายนะ
แม่งเอ้ยตกหาพ่อมึงอะ
อะไรของนายนี่เอเลียส
ตกมาแล้วก็หนาวไร้สาระ
เขาด่าหิมะด้วยวันนี้น่าจะไปเยี่ยมคุณยายใช่ไหมเอเลียส
พูดมากไอ้สลัดผักมึงเข้าใจไหมว่าคุณยายอยู่คนเดียวและยายต้องเหงาและคนแก่นั่งเหี่ยวเนี่ย ต้องหนาวจนเหี่ยวกว่าเดิมแน่ หัวเราะหาพ่องอะไม่ใช่เรื่องตลก เพราะฉะนั้นไปหาคุณยายซะ
นายก็อย่าพูดมากขึ้นรถได้แล้วไปกันเลย
กูจะไม่มีวันให้อภัยหิมะเด็ดขาดจะบอกให้
นายไปโกรธไปเคืองอะไรมานักหนาเอเลียส
มันทำให้กูหนาวไงและและจะอาบน้ำก็อาบไม่ได้เย็นจนหำหด
จะไปกลัวอะไรเอเลียส
ไม่มึงลองเป็นกูไหมล่ะกูไม่ได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนมึงเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มึงรีบไปซะก่อนที่กูจะโมโหกว่านี้
โมโหหัวร้อน
หดหนอพองหนอหดหนอหำหดไรสัตว์
โอเคเอเลียสถึงละ
ถ้าไม่น้ำหวานกูจะเทใส่หน้าบ้านแล้วก็แดกแม่งโอ้ยเหี้ยหนาว
โอ้เอเลียสเข้าไม่ได้แน่เลยแบบนี้
นี่ไงเพราะอย่างงี้กูถึงเกลียดหิมะ
นายนี่ควรจะเลิกบ่นแล้วก็มาช่วยกันนะ
ฉันว่าที่คิดตันพูดก็ถูกนะ
ตอนนี้กูไม่จะเอามือไปแตะมันเลย
ถ้าไม่รีบรับรองได้เป็นน้ำแข็งแน่เพื่อนเอ้ย
โอ้ลืมไปเลยไอ้สัตว์รีบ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 ไอ้เบนถูกมึงโผ
ไม่เป็นไรหรอก
แต่กูเสมือนหมาเลย
คุณยาย คุณยายอยู่ไหมครับ
เห็นคุณยายไหมเบน
กูว่าคุณยายนางเหี่ยวแล้วก็เดี้ยงไปแล้วแน่ๆเลย
โอ้พระเจ้าช่วย คุณยายเล่นหิมะอยู่ที่หลังบ้าน
ใช่เหรอ
คุณยายทำอะไรนะ
เออบักขำมาทำอะไรหนาวจนเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยบ้านตุ๊กตาหิมะยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ยคุณตากล้องผม
เป็นไงยายฝีมือไหม
ทำอะไรต่อดีก็ปาบอลหิมะไง
แผนการหนูอยากโดนอุ้มณบ้านของเบนฟิลิป
นี่คือผู้ช่วยคนใหม่ของเราส่วนตากล้องคือคนเดิมคริสตันวันนี้เว้ยเอเลียสนอนหลับอยู่เราจะเข้าไปอุ้มเขาจากนั้นก็ไปโยนทิ้งข้างนอก แล้วก็กลบด้วยหิมะ มันจะเป็นแผนการที่เลวร้ายสุดๆเพราะฉันคือปีศาจ ไปกันเลยอ่ะฉันลืมไปว่าเลยมันอยู่ไกล กลิ่นแม่งโคตรแรงเลยว่ะเพื่อน คือคือมึงมาช่วยกันดิวะ ต้อนรับน้องใหม่คริสตันอย่าทำแรงนะเดี๋ยวมันตื่น
เบน นายลืมหมอนเหรอ
นายลงมาเปิดประตูให้ฉันด้วยเร็วเข้า ระวังโดนประตูด้วยล่ะ นอนซะนะเจ้าเด็กน้อยหอยหลอด รีบโปะเร็วๆเข้าเดี๋ยวเอเลียสก็ตื่นหรอกอ๋อเย็นมือชิบหายเลยมีอะไรที่ทำได้เร็วกว่านี้ไหม
ถอยสิเบน
อะอะไรอ่ะน่าจะทำอะไร
เสียดายเนาะที่ไม่มีน้ำหวาน
มันสุดยอดไปเลยนี่เขายังไม่รู้สึกเลยนะเนี่ยอะไรมันจะหลับลึกขนาดนั้น
คืองี้นะเบนฉันฉันจะว่ามันอันตรายนะแบบนี้นะเขาอาจจะตายได้เลยนะ
แล้วทำไมเพิ่งบอกอ่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเอเลี่ยนน่ะคงกระพันอยู่แล้ว
เออใช่ใช่เหรอ
อืมเอาเป็นว่าช่างแม่งเหอะ
โอเคเราจะใช้โดรนในการสำรวจเอเลี่ยนว่าเขาจะเป็นยังไงคริสตันก็จะจับภาพมุมกว้างให้เรา
โอเคตอนนี้พร้อมแล้วเบนจัดไปเลย
เอาแล้วนะไปเลย
ฮะ
ดูสิเอเลียสทำอะไรไม่ได้เลย เอเลียสถ้านายไม่ลุกขึ้นมาหำหดน่าจะบอกให้
ไอ้หิมะเข้าปากกูไอ้ชิบหายเบน หยุดตกได้แล้ว
ขอโทษน้องชาย
ผ้าห่มหนังแมวกู
เอเลียสมันต้องอย่างนั้นนะต้องสู้เร็วเข้าโอ้โอ้เขาเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้วดูสิ
เบน
ว่าไงน้องชาย นายบอกว่ามันหนาวเกลียดหิมะไงนายไปนอนอะไรตรงนั้นล่ะ
ไอ้ควายกูปวดขี้
โว้เอเลียสทุเรศมากเลยนายไปล้างตูดไป
ให้กูล้างที่ไหน
กระโดดลงสระว่ายน้ำเลยเพราะว่าขี้มันจะแข็งก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหนาวก็หนาวกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยมันต้องมาจะอ้าวให้กูนับหนึ่งสองสามก่อนก็ไม่ได้ แม่งเอ้ยเย็นชิบหาย หำกูเป็นตะคริวแล้ว น้องๆอย่าไปบอกใครนะว่าสนามนี่ล้างตูดแต่น้องก็ไม่ต้องตกใจนะ
เอเลียสรีบขึ้นมาแล้ว
น้ำพ่อน้ำแม่มึงเย็นขนาดนี้
รีบขึ้นมาเร็วเข้าเอเลียสเดี๋ยวก็แข็งตายหรอก โว้โว้เอเลียสเอเลียสไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า
ไอ้โดนงี่เง่าจะถ่ายหำกูอัตมจัก
สาม สอง หนึ่ง The Blow Box is here สิ่งที่ทำให้เบนฟิลิปกลายมาเป็นเบนฟิลิปในวันนี้เนี่ยไปรษณีย์อยู่ใกล้ๆก็ให้กูเดินมาเนี่ยบ้านไอเด็กเคียนก็เข้ายากเหลือเกินซอยมีแต่หมา เบน
อะไรล่ะครับ
มีของส่งถึงลูกอ่ะมาดูเองนะแม่จะวางไว้ให้ เดี๋ยวแม่จะไปทำอาหารต่อละ
ไว้ของดี
นี่ฉันได้กลายเป็นปีศาจอย่างเต็มตัว
คืออย่างนี้นะเบนมันมันอลังการเกินไปไหม
ก็เราเราควรทำให้มันอลังการไงทำอะไรสิ่งไหนเราต้องทำให้เต็มที่เข้าใจไหมนี่ฉันอุตส่าห์ไปหาเด็กตั้งนานนะเว้ย
แล้วและแล้วนั่นมันคือกล่องพิซซ่าเหรอ
ขายของ นี่คือกล่องของเล่นที่โคตรพ่อโคตรแม่เทพซึ่งจะมีการ์ดแล้วก็เข็มกลัดแล้วก็อื่นๆอีกมากมายถ้าหากว่าใครเป็นแฟนคลับตัวยงก็ควรจะไม่พลาดนะครับเพราะนี่ก็คือกล่องที่โคตรพ่อโคตรแม่เทพที่เอเลียสนั้นลงยันเรียบร้อยกล่องขอโทษน้องชายส่วนวิธีสั่งซื้อนั้นก็ง่ายๆเพียงนิดเดียวคุณพิมพ์ว่า sorrybo dot com จากนั้นก็ enter จากนั้นก็คลิกเข้าไปที่กล่องตัวนี้แล้วก็ใส่ตะกร้าซะชำระเงินปุ๊บแล้วก็กรอกที่อยู่แล้วก็รอรับของที่บ้านได้เลยมันคือ rare item ที่ทุกคนต้องมีวางหาพ่อกูเหรอแรงขนาดนี้โอเคเราจะมาดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้างเอ๊ะแสงอะไรเนี่ย
แทนแทนแทน
นายทำอะไรของนายนะ
ฉันก็แค่อยากอยากจะทำให้มันอลังการขึ้นน่ะแค่นั้นเอง
คือคือคือนายเข้าใจไหมว่าความอลังการน่ะมันอยู่ในกล่องแล้วแล้วคนที่ซื้อไปเขาก็จะพบมันเอง
ฉันจะบอกว่าฉันยืมน้ำมันเข้ามาต้องใช้ให้คุ้ม
ถ้างั้นก็เอาที่สบายใจเรามาดูของข้างในกันเลย
นายนายไม่ต้องการเสียงเอฟเฟกต์ประกอบเหรอ
คริสตันฉันฉันว่านายนายเลิกล้มแผนดีกว่าเอาน้ำมันไปคืนเขาด้วยเอาล่ะเรามาดูของข้างในกันเลย การ์ดซองสีม่วงที่โคตรพ่อโคตรแม่เทพและมีการ์ดวิดีโอที่ลงไปแล้วพร้อมระดับความยากและก็แต้มค่าความโจมตีขึ้นอยู่กับว่าคลิปคลิปนั้นน่ะเอเรียสร้องดังแค่ไหนด้วยอีกนะ งั้นผมจะให้ตากล้องข่าวกับคริสตันสาธิตให้ดูเลยแล้วกัน
ข่าวเอ้ยนายพลาดนั่นละการของฉันมียอดวิวหลักล้านแล้วก็ยอดไลค์แปดแสนมีอะไรจะมาสู้ไหม
เฮ้ยตอนนี้ฉันไม่รู้เรื่องเลยว่าเล่นยังไงเนี่ยแต่ฉันก็จะเล่น
ไอ้ขาสั้นไง
และภายในกล่องก็ยังมีถุงเท้าที่โคตรพ่อโคตรแม่ limited อีกต่างหากแต่ยังไม่ซักนะและต่อไปก็คือโมเดลหน้าของผมสองมิตินั่นเอง และสุดท้ายก็จะมีขี้แมวปลอมหนึ่งก้อนงั้นผมว่าถ้าจะให้ดีก็ควรที่จะไปทดสอบใช้ตอนนี้เอเลียสกำลังขี้อยู่ ทำอะไรอยู่เอเลียส
ออกไปเหี้ย
และนี่ก็คือ item rare ในกล่องซึ่งจะได้เฉพาะคนที่แชร์คลิปนี้ และขอบคุณมากๆสำหรับโล่ล้าน sub ในขณะที่แสน sub ของคนภาคนี้ยังไม่ได้โล่เลยเพราะทำติดลิขสิทธิ์มากเกินไปไงน่าสงสารเขาเนาะเอาเป็นว่าอย่านอกเรื่องคุณอย่าลืมเลยและอย่าลืมที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้ด้วยคลิปนี้กูขายของอย่างเดียวเลยฮะมันคือหนังสือเล่มแรกที่เราเคยมีและแค่นั้นยังไม่พอนะเรายังมีเสื้อรุ่นใหม่ที่ติดคำว่าแฮชแท็กไว้ข้างหลังซึ่งมันเป็นแฮชแท็กที่โคตรอัปลักษณ์โอเคเรามาดูกันต่อเลยว่าเราเคยมีอะไรบ้างในสิ่งล่าสุดที่เรามีนั่นก็คือกล่องเบอร์บ็อกที่มีแฮชแท็กข้างหลังเหมือนกัน มันเป็น rare item และนี่คือบ้านที่ได้มาจากทุกคนที่ดูคลิปผมแต่ว่าคนภาคนี้บ้านเหมือนกระท่อมเลยมันจะกินแกบแล้วมั้ง และนี่คือห้องอัดเสียงที่ตากล้องเข้ามาเล่นบ่อยๆและเราเอาไว้พากย์เสียงสำหรับงานแอนิเมชันมาดูนี่สิหนึ่ง สอง สามเซลฟี่ชีวิตนี้ผมมีความสุขเหลือเกินที่ได้ทำแบบนี้ซึ่งในประจำทุกวันผมก็ต้องแกล้งเอเลียสและผมก็มานั่งในออฟฟิศของผมด้วยความเพลิดเพลินซึ่งมันกว้างใหญ่และก็ได้เงินมาจากทุกคนนั่นแหละสิ่งที่ผมทำได้ทุกวันนี้ก็คือพัฒนาตัวเองเอเลียสถึงแม้จะเป็นน้องชายผมเขาก็ไม่หล่อเท่าผมหรอกก็เพราะว่าเขานั้นออกมาจากตูดไงวันนี้ผมจะพาคุณไปดูทั่วออฟฟิศเลย คุณอยากได้ rare item ใช่ไหมล่ะไอ้เจ้าแผ่นทองทองนี้ใช่ไหม ถ้าคุณได้ไปแล้วคุณจะไปทำอะไร มันก็แค่แผ่นทองทองแผ่นเดียว ที่คุณต้องแฮชแท็กโลเกตคุณถึงจะได้
ไอ้ความเป็นจริงผมก็จะได้นะแต่แต่มันไม่ให้ผมนะไอ้เหี้ยเนี่ยหนึ่งเลยหนึ่งเลยคือมันนีลาแล้วมันไม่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 แจกผมจริงอ่ะมันมันตั๋วผมผมผมจะไปบอกแม่ผมนะและทุกคน ควรควรทำเรื่องนี้ให้ดราม่าให้ได้เลยทีเดียวเชียว
มันคือไอเด็กเหี้ยที่ไม่น่าได้ แต่เขาก็บังคับกับผมเอาจนได้ เพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนที่พลาดไอ้นี่ไปแล้วล่ะ อย่าลืมเลยที่จะกดแชร์คลิปนี้ออกไป และแฮชแท็ก โลเกต